สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาทำฝายน้ำนะเนื่องจากว่าฝายน้ำที่บ้านในหมู่บ้านของเรามันไม่ไหลนะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาพายุมันเข้า ทำไมน้ำไม่ไหลนะข้างหลังผมเป็นวัวของชาวบ้านนะเดี๋ยวเรามาทำฝายครับค่อนทางค่อนข้างจะไกลหน่อยไปเราไปดูกัน นะครับตอนนี้เราจะข้ามน้ำลำธารธรรมชาตินะนี่เราก็จะมาเจอวัวของชาวบ้านนะมากิน กินน้ำกินอะไรนู้กินขี้ดินหรือกินขี้เกลือมันไปแล้วพี่น้อง เดินนู่นละ เส้นทางค่อนข้างจะ ไกลนิดนึง โอ้ วัวมันมาเลียดินเค็มๆสงสัยจะมีคนเอาเกลือมาทิ้งไว้ให้มันเจ้าของวัวแน่นอนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางเที่ยวเที่ยวจะไปค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่ในป่านะฝายน้ำธรรมชาตินะน้ำใสทั้งปีนะครับผม มากันสี่ห้าคนนะนะในนี้ทีมงาน หนึ่งคนกำลังตามมา อีกสองคนอยู่ข้างหน้าและข้างหลังอีก หนึ่งคน ยังมาไม่ทัน ครับเส้นทางค่อนข้างจะ ธรรมชาติเห็นไหมความสวยงามของ ธรรมชาติมาเราพี่น้อง สุดยอดครับผม นี่พี่น้องระวังการเดินทางเราก็จะเจอขี้วัวเห็นไหมนี่ขี้วัวนะครับผม วัวจะมาหากินอยู่แถวนี้พี่น้อง นะนี่มีแต่ขี้วัวครับผม ตอนนี้เรากำลังจะข้าม ลำห้วยนะพี่น้องลำธารน้ำนี่ใสมากนะครับเห็นไหม อันนี้คือ ช่วงที่ฝนตกนะพายุเข้า ทำให้ เนี่ยน้ำพัดเศษวงเศษไม้ทำให้ นะครับ ร่องน้ำนี่ โล่งมากเลยไหม เราเห็นแต่ก้อนหินนะครับนี่ แต่ยังไม่ถึงฝายนะเดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำอีก อีกสามสี่ที่นะพี่น้อง มันถึงจะ ถึงฝาย ที่เราจะทำน้ำพี่น้อง ไป โอ้พี่น้องเย็นชื่นใจพี่น้อง สุดยอดนู่นเลยนู่นนู่นไปก่อนแล้วลุงเขาไปก่อนแล้ว เส้นทางที่เราจะไปเนี่ย ป่านะครับ ค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์นะพี่น้องนะดูดิเห็นไหม ป่าบ้านผมนะ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะ เพราะชาวบ้าน เขาไม่ค่อยทำไร่ทำสวนกันเขาจะทำนาอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีสวน ที่อยู่บนดอย ก็จะมีแค่บางที่ หรือบางเจ้าเท่านั้นนะ พี่น้องนะ เส้นทางอุดมสมบูรณ์มากครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่หัวน้ำมาแล้วนะ เรามาเปิดวาล์วดูน้ำยังออกอยู่ เดี๋ยวเราไปดูที่ฝาย ว่า น้ำมัน มันเข้าท่อมันหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้ำค้างท่อเราก็ไม่รู้นะ นะครับความสวยงามของมัน ท่อ พาดกับ กับลำธารดีนะครับที่พายุที่เข้ามาช่วงก่อนไม่เอาท่อไปด้วยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง น้ำแรงมากครับผมตอนนี้ เราจะเดินตามท่อไปนะพี่น้อง แต่ถ้าเราจะขึ้นไปตามลำธารนี่มันไกลนะเดี๋ยวเราจะเดินตามท่อดูที่ว่ามันหักมันแตกตรงไหนนะเรายังไม่รู้ไม่แน่ใจว่า วัวเหยียบท่อหรือเปล่าหรือว่าต้นไม้ทับมันนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกัน นะพี่น้อง เส้นทางค่อนข้างจะลำบากพี่น้องการทำน้ำฝายครั้งนี้ดู ดูก้อนหินพี่น้องนั่น ก้อนหินมาผ่าพี่น้องสุดยอดจริงๆในระหว่างทางนะครับ เราก็เจอน้ำตก พี่น้อง นู่น น้ำตกสวยมากพี่น้องนี่ นี่ท่อน้ำพี่น้อง สวยจริงๆครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าฝายน้ำประปาของหมู่บ้านแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้เราก็จะมา เคาะเศษหินนะครับ ที่มัน บังนะครับบังน้ำไว้ไม่ให้น้ำ เข้าไปถึงหมู่บ้านเราเพราะว่ามันโดนเศษมุงเศษไม้นะครับเห็นไหมนี่ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้ ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ เนื่องจากว่าดินมันถมเราก็ นะ จัดการเคลียร์ลูกหินขึ้นมากองไว้ข้างบนเพื่อให้น้ำเข้ามาอยู่ในนี้ นะอันนี้น้ำนะครับเอามาด้วยถ้ารู้งี้ไม่เอามาแล้วนะเรากินน้ำห้วยเอา นี่พี่น้องรูเข้าทางน้ำนะ ถือว่าเสร็จภารกิจนะครับทำฝายน้ำวันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะอย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันครับผม นี่ครับทีมงาน ผู้เชี่ยวชาญด้านทำฝาย